ทิดสมปองประกาศท้าศรีสุวรรณชกมวยคาดเชือก สิบสี่ กุมภา เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยเฮ้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยเฮ้ยเอาเลยเอากันจริงๆเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าผมขอต่อพี่ทิดสมปองนะครับผมต่อเลย สี่ศูนย์ นะถ้าเรื่องจริงเนี่ย ผมบอกแล้วผมอยู่ฝั่งนี้แน่นอนเลยมัน สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนนท์สันทุกความเป็นไรกลับมากันเช่นเคยครับสำหรับ NonNews ในช่วงนี้สวัสดีปีใหม่กันด้วยนะคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกเลยที่ลงกันในปีนี้เลยมาเราเปลี่ยนบรรยากาศกันสักนิดนึงผมว่าผมจะไปอ่านข่าวที่ลอนดอนประเทศอังกฤษเพราะว่าผมอยากไปมากแต่ช่วงนี้ตังค์ไม่มีแล้วก็มาอีกแล้วโคตัวสิบเก้าวาร์ปไปแล้วกันนะสาม สอง หนึ่งไป โอเคผมอยู่ที่ลอนดอนแล้วไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่าคำต่อคำสมปองท้าชกศรีสุวรรณ หลังจากที่มีปากมีเสียงกันมาอย่างเนิ่นนานนะครับสำหรับใครที่ได้ตามข่าวก็จะทราบกันดีสำหรับอดีตพระมหาสมปองนะครับก็พร้อมที่จะซัดหน้าลุงสีลุงสีเขียว ก็เดี๋ยวเราไปฟังคำต่อคำกันดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง <laughs> โหยคู่นี้แหละโคตรอยากดูยิ่งกว่าไทยไฟท์นี่เลย
ถ้าเร็วก็สิบสี่กุมภาเราแสดงความรักด้วยหมัดเท้าเข่าศอก มวยไทยเต็มรูปแบบเลย
สิบสี่กุมภา
เอาจริงหรือเปล่าเนี่ย
คือเอาจริงครับ
การที่ท่านให้เกียรติมาท้าชกหรือท้าเตะท้าต่อยกับผมเนี่ย ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นวาสนาแต่ผมเกรง
อืม เอาว่า เป็นการบอกรักกันแบบใหม่ไงคุณผู้ชม <laughs> แม่ปองท้า ten fight ten
คืออย่างนี้ครับผมคิดอย่างนี้ครับหนึ่งผมจะออกกำลังกายอยู่แล้วสอง
ten fight ten
ผมท้าไปเลยแล้วกันเนาะเร็วสุดเนี่ยสักสิบสี่กุมภา
โอ้โหโคตรเร็วเดือนเดียวเอง
แสดงความรักกันพี่ศรีสุวรรณจันยา นะถ้าพี่ไม่ซีเรียสเรื่องอายุเรื่องน้ำหนักเราก็ไม่ต้องต่ออะไรแสดงความรักด้วยหมัดเท้าเข่าศอก
โอ้โหแสดงความรักกันด้วยหมัดเท้า
มวยไทยเต็มรูปแบบเลย
เอาจริงหรือเปล่าเนี่ย
เข่าศอก
คือเอาจริงครับคือก็เตะขำๆนะครับผมก็ไม่เตะจริงหรอกผมคงไม่เตะถึงตายหรอกครับ
ไหวเปล่าพี่โอ้โหพี่สี ผมว่าเราฟังทางฝั่งแม่ปองเนี่ยสุดตูสุดติ่งกันแล้วเดี๋ยวเราไปฟังทางด้านของฝั่งของพี่สีเขียวกันบ้างดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง รับคำท้าไหม
คือจริงๆถ้าผม รับคำท้าท่าน มหาสมปองนี่นะครับ ก็คงจะกลายเป็นเรื่องดราม่าในสื่อสารมวลชน
ฮะ
ในโซเชียลมีเดียกัน
ฮะดราม่า
จนกว่าจะไปถึงวันขึ้นชกกันนะครับก็ถือว่า เป็นบุญเป็นวาสนาแต่ผมเกรง
อืม
นะครับกลัวว่าจะตัวเองจะเป็นบาปหนัก
บาปหนักด้วย บาปหนักอะไรพี่เขาสึกมาแล้วหรูสึกมาแล้วไม่เกี่ยวกันสึกก็คือสึกไปแล้วไม่เกี่ยวเอ้ยไม่ได้แบบใส่พระเหลืองมาแล้วซัดกลางพระเหลืองอะไรอย่างงี้
ก็เลยไม่อยากที่จะไป รับคำท้ากับท่านมากมายนัก
อ๋อจบเลยอะไร
ใครก็ตามจะเยาะเย้ยถากถาง ก็เป็นสิทธิของแต่ละบุคคลนะครับ แต่ผมเองก็ไม่อยากเอา เกลือไปแลกกับพิมเสน
กูปิดคลิปเลยได้ไหมจบแล้วคลิปนนนิวโอ้ปีนี้อุตส่าห์ปีใหม่มาเปิดมาเซ็งเลยว่ะจบเลย
แทงไม้โป้ก็เสมอ
สรุปง่ายๆเลยคือตอนนี้พี่ก็ยังไม่รับนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าทางนะทางของพี่จี๊ดเขาอะไรอย่างนี้นะก็อ้างๆกันไปยาวนานเลยก็ <laughs> แล้วก็จะมีการอัปเดตกันมาพิมพ์บอกในคอมเมนต์ได้นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะสรุปผลอะไรยังไงวันไหนวันที่เท่าไหร่อะไรอาจจะเลื่อนไปนานหน่อยหรือเปล่าหรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้นะครับแล้วแต่ใช้จักรยานในการรับชมข่าวกันด้วยละกันกูไปข่าวต่อไปดีกว่าอ้าวข่าวต่อไปนี่ต้องมาอัปเดตกันหน่อยแล้วนะครับสำหรับกระเป๋าวุ่นวายกับนายสรพงษ์เนี่ยแหมเป็นกระแสกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับในอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้โห คนดูไลฟ์สดนะครับที่รายการโหนกระแสเนี่ยผมบอกเลยว่าเยอะมากแต่ว่าเรามาอัปเดตกันดีกว่าทนายเกิดผลทวงสรพงษ์ไม่ยอมเปลี่ยนชื่อเรียกค่าเสียหายเจ็ดแสนอ้าว สรุปนี่ยังไม่เปลี่ยนชื่ออีกเลยโอ้ตายแล้ว เห็นล่าสุดเนี่ยจะไปเปลี่ยนเป็นชื่อประยุทธ์แล้วก็คือยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยเลยเนี่ยโอ้ ตายแล้วตายแล้วก็ยังไม่เปลี่ยนชื่อนะครับยังไม่เปลี่ยนชื่อเป็นสรพงษ์แล้วก็ประยุทธ์ทั้งนั้นเพราะว่าไม่เหมาะสมกับเพศสภาพ
เปลี่ยนชื่อไหมคะพี่เปลี่ยนชื่อไหมคะ
เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยนวันไหนคะเปลี่ยนวันไหน
เปลี่ยนพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ครับ
โอ้ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะทำไมไม่ทำตามอะไรเลยสักอย่างเลย แล้วไปพูดทำไมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ล่าสุดวันนี้ทูน่าออกมาเปิดใจกับข่าวสดออนไลน์ถึงกรณีดังกล่าวตั้งใจไปเปลี่ยนชื่อเป็นประยุทธ์หนึ่งอาทิตย์แต่พอไปถึงเจ้าหน้าที่แนะนำว่าถ้าเปลี่ยนแค่อาทิตย์เดียวไม่ต้องเปลี่ยนดีกว่าเดี๋ยวนะ คือมึงเปลี่ยนชื่อแค่หนึ่งอาทิตย์เนี่ยนะ มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย ฮะคนบ้าอะไรเปลี่ยนชื่อแค่อาทิตย์เดียววะ ไม่ได้ เปลี่ยนทำไมแค่อาทิตย์เดียวอู้เปลี่ยนมาเลยปีหนึ่งเออเปลี่ยนปีหนึ่งยังดีกว่านะแมนแมนคุยกันปีหนึ่งเหอะโอ้โหแบบโอ้โหอุตส่าห์พูดไปขนาดนั้นแล้วว่ะถ้าเป็นกูเป็นคนที่รับเปลี่ยนชื่อนะกูก็ไม่เปลี่ยนให้หรอกมึงจะเปลี่ยนทำไมอาทิตย์เดียว
เปลี่ยนพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ครับ
ชื่อแต่ละคนมันมันไม่ไม่มันมัน
เราไม่ชอบ
มันไม่ดวงด้วยมันไม่ได้ด้วยจริงๆด้วยอะไรเงี้ย
ก็เลยต้องประยุทธ์แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เปลี่ยน
อืม
แต่ถ้าเปลี่ยนถ้ามีถ้าจะเปลี่ยนจริงๆก็ต้องเป็นประยุทธ์แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ไปพูดตอนไหนอะคะอย่าอย่าพูดเลยทนายเขาก็คือทนายก็คือไม่ได้หรอก
กูปวดหัวเลยไอ้เหี้ยไม่ทำตามที่พูดไว้อ่ะโอ้เซ็งเลยอ่ะนึกว่าจะเอาจริงอ่ะโอ้ย สรุปเลยคือตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อก็ยังไม่ทำอะไรเลยนะครับก็ก็ยังอยู่ในช่วงของเอ่อการฟ้องกันอยู่ตอนนี้ก็มันๆเลยเราก็ไม่อยากไปยุ่งด้วยนะเราก็แค่อยากจะตามเสือกอย่างเดียวนะก็ใครที่ดูอยู่ตอนนี้ก็โปรดใช้จักรยานในการรับชมกันด้วยแล้วกันนะว่ามันเอ่อ ยังไงกันดี <laughs> เท่านั้นแหละโอเคไปไปที่ข่าวสุดท้ายกันดีกว่านะครับข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวหวยนะครับเกี่ยวกับเรื่องหวยหวยนะ <laughs> ที่เรามาดูกัน ตรวจหวยกันดีกว่าแบบตำรวจตำรวจตรวจหวยไงตรวจแบบแผงลอยอะไรเงี้ย ว่าหวยมันนะเคยเกินหรอกแปดสิบบาทนะเอาเราไปชมการทำงานกันดีกว่านะมามานี่ขายเท่าไหร่แปดสิบบาทยกนิ้วเลย โหมาเต็มยศเลย พูดดังๆแปดสิบบาทค่ะอ๋อ
ว่าลอตเตอรี่ที่ไหนขายเกินคำชะโนดต้องขายเท่าไหร่โอเคเยี่ยมนะขายเท่าไหร่เนาะ
ขายเท่าไหร่เนาะ
พูดดังๆ
แปดสิบ
แปดสิบนะอันนี้ลอตเตอรี่ที่คำชะโนดอุดรธานีขายแปดสิบ
เดี๋ยวนะ
ที่ไหนขาย
ต้องคือคือต้องให้พูดพูดดังๆได้เลยแบบเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวเสียงไม่เข้าไมค์อะไรเงี้ยเหรอโอ้ อะไรกันวะเนี่ยฮัลโหล แหมพี่ชายพี่ชายแม่งไปทั้งโรงพักเลยมีใครกล้าตอบเกินไหมกูถามหน่อยสิถ้ามันมีคนกล้าตอบอ๋อผมขายครับผมขายแปดสิบห้าบาทมึงโดนจับตรงนั้นเลยกูบอกแค่นี้เลยแนะนำให้พี่ชายนะแต่งตัวแบบนี้นี่แบบกูนี่นี่เสื้อกล้ามนี่เห็นไหมเสื้อกล้ามเห็นไหม เสื้อกล้ามใส่แว่นแน่ใส่แว่น ใส่แว่นดูนะเนี่ย แล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่นะลองดูลองเลยลองเลยพรุ่งนี้ได้ลองเลยดูคลิปนี้เสร็จปุ๊บลองไปทำดูนะว่า <laughs> ว่ามันจะมีจะเจอไหมกูให้เลยนะยังไงมึงก็เจอคนที่ขายเกินมันเจออยู่แล้ว เจอแน่นอนการันตี <laughs> เฮ้ยเหนื่อย อ่ะในช่วงนี้ปีใหม่แล้วนะครับก็ใกล้ที่จะเออเขาเรียกว่าใกล้ถึงวันเด็กแล้วนะก็จะมีคำขวัญนะครับจากท่านนายกนะครับทุกปีนะเรามาดูดีกว่าว่าลุงตุ๋ยรอบนี้เนี่ยให้ความขวัญอะไรครับพวกเด็กๆน้องๆหนูๆกันรู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคม <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> ครับนั่นแหละ
เอ๊ะนายกต้องไปทำเองหมดเลยยังไงวะ
ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้ามีข่าวอะไรใหม่ๆอัปเดตมาใหม่เนี่ยเดี๋ยวเราเจอกันแน่นอนแล้วก็เช่นเคยนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ใครไม่ติดตามฝากกดติดตามกันด้วยนะกันนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์กัน กดแชร์เยอะเขาตามหามันมีอยู่แล้วแหละเกินแปดสิบการันตีเลยโอ้ยเป็นตรวจทั่วประเทศเลยยังก็มีนะแต่ว่าจะไปกันแบบชุดเต็มยศกันเองไปไปชุดนี้ชุด ชุดชุดนี้ชุดนี้อ๋อโอเคไป